สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพรพาเจริญมีรถ ยันม่าสามสิบห้าแรง ที แอล เอ็กซ์ มานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้เป็นยันม่าสามสิบห้าแรง ที แอล เอ็กซ์ นะครับ รุ่น ที แอล เอ็กซ์ รุ่นนี้หายากมากครับราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับมีใบมีดดันดีน่าแล้วก็มีโรตารี่หลังนะครับโรตารี่อยู่ด้านนี้ครับครับ ภาพก็สวยสวยมากครับคันนี้ครับ รถรุ่นนี้ถ้าได้แบบนี้มาถือว่าสวยครับดูสะดือครับ สะดือก็ไม่มีรอยปั่นครับโรตารี่นี่เป็นของอันอื่นครับผมใส่มาให้เฉยๆนะครับให้มันดูครบๆนะครับนะสตาร์ทเราลองขับดูครับท่านใดสนใจโทรมาคุยได้ครับเบอร์โทรก็ ศูนย์แปดหนึ่งสามหกห้าห้าเก้าเจ็ดครับศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์ห้าสองสามเจ็ดที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่าสองร้อยห้าสิบคันครับ ไปเลยนะครับยันม่า ที แอล เอ็กซ์ นะครับตัวนี้นะ สามสิบห้าแรง สองแสนสองหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกครับมีค่าแนะนำให้ ห้าพันบาทครับ ผมเอาแค่สามพันพอนะครับเพราะว่ามันเป็นรถเล็กราคาไม่แพงครับมีค่าแนะนำให้สามพันบาทครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยได้ครับนี่ครับมีรถเยอะแยะมากมายให้เลือกครับ ราคาไม่แพงนะครับราคาเป็นเองซื้อไปสักสามปีขายก็ยังไม่ขาดทุนครับโอเคพอคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ